สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับรถ Yamaha Mio คันนี้นะครับคันนี้มีปัญหาก็คือว่าสตาร์ทแล้วฟรีนะครับสตาร์ทได้อยู่แต่ฟรีนะครับเครื่องไม่ทำงานนะครับคันนี้นะครับเนื่องจากว่าตัว one way start นะครับ one way start ตัวนี้นะครับมันไม่ทำงานนะครับก็คือว่ามันไม่เกาะนะครับ เวลาที่สตาร์ทแล้วตัวนี้มันไม่ยอมเกาะนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คตัวนี้กันเลยนะครับดูสิครับอันนี้จะเป็นชุด one way start นะครับของ Yamaha นะครับดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คกันนี้ เดี๋ยวเรามาตรวจเช็ค ชุดคลัตช์นะครับอันนี้กันเลยนะครับถ้าเกิดว่าตัวนี้มันไม่ทำงานเนี่ย หรือว่ามันไม่ยอมจับเนี่ยมันจะทำให้สตาร์ทไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาดูสาเหตุที่รถมันสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทแล้วฟรีนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับตัวนี้คือตัว one way นะครับ one way start นะครับตัวนี้ one way start อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ มันเป็นส่วนประกอบของตัวชุดเฟืองตัวนี้นะครับ ทีนี้ตัว one way ตัวนี้เราสามารถถอดมาล้างได้นะครับเนื่องจากว่าเวลาที่ใช้งานไปนานเนี่ยฝุ่นมันจับนะครับ แล้วก็พวกสปริงมันล้านะครับมันเลยทำให้มันดันออกไม่สุดนะครับ มันจะดันออกไม่สุดเห็นไหมครับลูกปืนมันจะค้างอยู่นะครับพอค้างลักษณะแบบนี้มันจะไม่เกาะไม่จับกับตัว เฟืองนะครับมันจะไม่จับกับตัวเฟืองมันเลยทำให้สตาร์ทแล้วเครื่องฟรีนะครับสตาร์ทฟรี สตาร์ทได้สตาร์ทมอเตอร์สตาร์ททำงานอยู่แต่ว่าเครื่องมันจะไม่หมุนนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่ยอมจับนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดตัวนี้มานะครับถอดตัวนี้มาล้างทำความสะอาดแล้วก็ยืดสปริงออกให้มันแข็งอีกนิดนึงนะครับตัวนี้สามารถถอดมาล้างได้นะครับถอดมาล้างได้นะครับแล้วเราก็ถอดมาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะยืดสปริงออกนิดนึงให้มันแข็งๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับดูสิครับ นะครับมันเด้งออกมาไม่สุดนะครับลูกปืนตัวนี้มันต้องเด้งออกมาให้สุดนะครับไม่งั้นมันจะไม่เกาะนะครับ ดูสิครับมันจะไม่เกาะ เอาละเดี๋ยวเราก็จะมาทำการแกะแล้วก็มาแก้ไขกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะลูกปืนตัวนี้ออกมาแล้วก็สปริงออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ ล้างทำความสะอาด เพราะว่าเวลา ที่ใช้ไปนานๆนะครับมันก็จะมี พวกฝุ่นนะครับฝุ่นเข้าไปอุดตันนะครับ ฝุ่นเข้าไปอุดตันบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็สปริงมันก็จะล้าด้วยนะครับ สปริงก็ล้าด้วยมันก็เลยทำให้ ตัวลูกปืนตัวนี้มันไม่ยอมเกาะนะครับ ลูกปืนตัวนี้มันไม่ได้สึกกันง่ายๆนะครับเหล็กพวกนี้มันไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ มันก็ไม่ได้สึกกันง่ายๆนะครับเราก็จะมา แค่เอามาล้างทำความสะอาดก็พอนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเด้งไม่ค่อยดีนะครับมันเด้งไม่ค่อยดีแล้วก็แกะออกแบบนี้เลยนะครับ แกะออกมาแบบนี้ได้เลย ดูสิครับ เดี๋ยวเราก็จะยืดสปริงออกมานิดนึงนะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ยืดนะครับ ปกติเนี่ยมันต้อง ลูกปืนตัวนี้มันต้องถอยออกมาสุดนะครับ เวลาที่ จะใช้งานเนี่ยมันต้องถอยออกมาสุดแบบนี้มันถึง จะเกาะนะครับแต่ว่า ถ้าถอยออกมาแค่ตัวเดียวหรือ2ตัวเนี่ยมันก็ยังเกาะไม่ดีนะครับมันต้องถอยออกมาทั้ง4ตัว มันต้องทำงานพร้อมกัน4ตัวนะครับมันถึงจะ ทำงานได้เต็มที่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะแกะออกมานะครับดูสิครับ ตัวนี้มันเป็นแค่ตัวดันไว้เฉยๆนะครับแล้วก็มีสปริงอยู่ข้างในนะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็จะมาล้างทำความสะอาดนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมายืดสปริงก่อนนิดนึงนะครับ ยืดสปริงก่อนนิดนึงให้มันยาวอีกนิดนึง เรายืดออกสปริงตัวนี้มันอ่อนมากนะครับเรายืดได้นะครับ ยืดออกมานิดนึงมันจะได้แข็งๆหน่อย ดึงยืดออกมาได้เลยนะครับ เอาให้เท่าๆกันแล้วกัน โอเค อันนี้เรายืดสปริงไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาล้างตรงนี้นะครับ ล้างชุดนี้เลยนะครับล้างทำความสะอาดนะครับ มันมีฝุ่นนะครับคราบฝุ่นคราบสกปรกเนี่ยมันเกาะอยู่นะครับมันเลยทำให้ สปริงมันเด้งไม่ดีนะครับ เราจะใช้น้ำมันเบนซินก็ได้นะครับหรือว่าใช้ดีเซลก็ได้นะครับอันนี้ผมใช้น้ำมันดีเซลล้างก่อน ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะใช้น้ำมันเบนซินล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ น้ำมันดีเซลเนี่ยมันล้างเครื่องดีอยู่นะครับแต่ว่า ปัญหาของมันก็คือมันจะเหนียวๆนะครับ พอเราล้างดีเซลเสร็จแล้วเราต้องล้างเบนซินตาม นะครับไม่งั้น มันจะออกเหนียวๆนิดนึงนะครับ ดีเซลมันจะออกเหนียวๆ ลูกปืนตัวนี้ก็สภาพโอเคนะครับมันก็ไม่ได้สึกหรออะไรนะครับ มันเป็นเหล็กกล้าอย่างดีอยู่แล้วนะครับมันก็ไม่ได้สึกหรออะไร แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันไม่คล่องตัวนะครับ ทำงานไม่คล่องตัวมันก็เลย ติดบ้างไม่ติดบ้างเวลาที่เราสตาร์ทนะครับ แต่หลักๆแล้วคันนี้คือว่าสตาร์ทฟรีนะครับสตาร์ทแล้ว มอเตอร์ทำงานอยู่แต่ว่ามัน วันเวคลัตช์ไม่จับ วันเวคลัตช์ไม่ยอมจับ นะครับเราก็จะทำความสะอาดร่องลูกปืนตรงนี้ครับร่องลูกปืน นะครับ มีคราบสกปรกเกาะอยู่อะไรพวกนี้ครับ ร่องลูกปืนแล้วก็ร่องสปริง มันต้องคล่องนะครับมันต้องคล่องตัวแบบนี้นะครับ คล่องตัวแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือคล่องแบบนี้เลยนะครับ ถ้ามันไม่คล่องเนี่ย มันก็จะฝืดนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เบนซินล้างอีกรอบ นี่ครับอันนี้เราล้างไว้ อันนี้เราล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ เอาน้ำมันเบนซินนะครับล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ เราก็จะล้างตรงนี้ด้วยนิดนึง ตัวนี้มันจะเป็นตัวเฟืองนะครับเฟือง ล้างเฟืองนิดนึงนะครับ โอเคแค่นี้พอแล้วก็เช็ดออกนะครับ อันนี้เราสามารถสตาร์ทได้นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้เพื่อนดู จะสตาร์ทให้เพื่อนดูนะครับ นะครับ สตาร์ทได้แบบนี้เลย ถ้าตัวคลัตช์มันไม่จับเนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องมันไม่หมุนนะครับเพื่อนๆ หลักการง่ายๆนะ
เดี๋ยวละทีนี้ เบอัน น่าจะมาใบเบรกได้หมด กับหอโซ่กับเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำมันเบนซินนะครับเพื่อนๆล้างด้วยน้ำมันเบนซินอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ เราจะใส่สปริงก่อนนะครับ สปริงนี้ผมได้ยืดออกมาแล้วนะครับยืดออกมาให้มัน แข็งๆนิดนึงนะครับตอนแรกเนี่ยมันจะอาจจะล้านะครับ เราก็จะใส่สปริงก่อนนะครับ ใส่สปริงไป แล้วก็ตามด้วยตัวดันนะครับ ตัวดันนี้มันจะสวมอยู่ในสปริงนะครับ มันจะสวมอยู่ในสปริงแล้วก็ ดันเข้าไป นะครับมันจะสวมในสปริงแบบนี้เลยนะครับเพื่อน แบบนี้เลย แล้วเราก็เอาลูกปืน นะครับแค่นี้เอง นะครับ ลูกปืนตัวนี้ตามหลักแล้วก็คือมันต้องเด้งแบบนี้นะครับ มันต้องเด้งแบบนี้มันถึงจะใช้ได้นะครับตอนแรกคือว่ามันไม่ยอมเด้งนะครับก็แค่ล้างนะครับล้างทำความสะอาดแค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ มันก็ ล้างเฉยๆก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาใส่อันที่สอง นะครับใส่อันที่สองนะครับ อันนี้มันจะสวมไว้ใน สปริงนะครับมันจะสวมไว้ในสปริงแล้วก็ดันเข้าไปในรู มันมีรูอยู่นะครับเห็นไหมครับดันเสร็จแล้ว ค้างไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาลูกปืนใส่เข้าไป นะครับ เห็นไหมครับลื่นนะครับ แบบนี้โอเคนะครับ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิม อันสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อน นี่อันสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆผมก็ได้ทำการใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเทสกันเลยนะครับ นี่ครับมันต้องเด้งแบบนี้นะครับ ตอนแรกก็คือว่ามันฝืดมากนะครับมันเลย ทำให้สตาร์ทไม่ได้นะครับฟรีนะครับ นี่ครับมันต้องเด้งแบบนี้นะครับ ตัวนี้ลูกปืนตัวนี้มันจะต้องถอยออกให้สุดนะครับ มันถึงจะใช้งานได้นะครับ เอาละตอนนี้เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ประกอบเข้ากับตัวเครื่องได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับอันนี้ผมก็ได้ทำการประกอบเรียบร้อยนะครับแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาใส่เข้าไปเลยนะครับวิธีการใส่นะครับเราก็จะดันเข้าไปตรงๆนะครับแล้วเราก็ พอสุดแล้วเราก็จะขยับนะครับขยับเฟืองตัวนี้นะครับขยับเฟืองให้มันลงนะครับ หมุนเฟืองลงลักษณะแบบนี้นะครับพอหมุนเฟืองลงปุ๊บตัวนี้มันก็จะเข้าล็อกของมันเองนะครับเดี๋ยวผมจะดันเข้าไปนะครับ นะครับพอดันสุดแล้วนะครับ แล้วก็หมุนเฟืองนะครับ เห็นไหมครับติดแล้วนะครับเข้าแล้วเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแค่นี้เองนะครับไม่มีอะไรนะครับอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขเฟืองตัวนี้นะครับที่เหลือก็คือประกอบสายพานนะครับก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบนึงนะครับ นี่เลยนะครับ คลัตช์ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันสกปรกหรือว่า ลูกปืนตัวนี้มันเด้งออกไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้เราเวลาสตาร์ทแล้วสตาร์ทฟรีนะครับให้เราทำการถอดมาล้างทำความสะอาดนะครับก็สามารถ ประกอบเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้มันไม่ได้เสียง่ายๆนะครับแล้วก็อันนี้เราทำความสะอาดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ให้ดูอีกรอบนะครับผมก็จะทำการหมุนนะครับหมุนเฟือง ลงข้างล่างนะครับ แล้วก็ดันไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับเข้าไปแล้ว ง่ายๆนะครับ ที่เหลือก็ใส่นะครับใส่สายพานก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับผม อันนี้สายพานมันจะมีลูกศรอยู่นะครับให้เราหันลูกศรไปทางด้านหน้านะครับลูกศรนะครับ แล้วก็ บีบตัวนี้เข้าไป นะครับพอบีบเข้าไปแล้วมันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ อย่าลืมแหวนนะครับแหวนรอง แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นเฟืองสตาร์ทเท้านะครับ แล้วก็น็อต แค่นี้นะครับเรียบร้อย เดี๋ยวเรามา test ดูนะครับ นะครับสตาร์ทง่ายเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะขันน็อตให้แน่นแล้วก็ประกอบสายพาน ประกอบฝาครอบแค่นั้นก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อน